หนุ่มญี่ปุ่นขอห้าวกับรุ่งราวี ศศิประภายิมครับคุณผู้ชมครับงานนี้มันจะเป็นผันปรือพี่น้องเฮ้อจังหวะนี้ครับ มันจะเป็นอย่างไรครับที่เปิดตัวมานี่คือรุ่งราวี ศศิประภายิมนะครับในสมัยนี้นี่อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับอ๋อสถิตินี้ตอนนั้นนี่หนึ่งร้อยยี่สิบไฟนะครับ รุ่งราวี ศศิประภายิมนะครับเจอทางด้านของนักชกชาวญี่ปุ่นมีนามว่ายุคิยะ นาคามูระนะครับทั้งคู่เจอกันในรายการมวยไทยวอริเออร์ครับผม นะครับที่จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับปี สองพันสิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับที่ประเทศไทยนี่แหละครับ นี่ครับเจอทางของนักชกชาวญี่ปุ่นในกางเกงสีน้ำเงินครับนี่คือยุกิยะนากามูระนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ นะครับณตอนนั้นนะครับก็สูงกว่าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ก็นี่แชมป์ดีกรีแชมป์ สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกนะครับ แล้วก็แชมป์ฮ่องกงนะครับแหมไปได้แชมป์ที่นู่นนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV ครับ ทางด้านของรุ่งราวี ศศิประภายิมนะครับ ดีกรีแชมป์รายการ Top King World Series นะครับดีกรีแชมป์ช่องเจ็ดครับ แล้วก็ดีกรีของแชมป์ เอ็ม ที เอ เอ นะครับ นี่คือนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ เคยใช้ชื่อว่ารุ่งราวีบัญชาเมฆด้วยนะครับ เอาละครับ มาแลกกันดีกว่าพี่น้องเฮ้ยว่าจะเป็นผันพืชจังหวะนี้ครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับเปิดมาครับยกที่หนึ่งครับ ยกแรกครับยกแรก ยับเดินเข้าหาครับขยับเดินเข้าหาครับรุ่งราวีครับมุมแดงครับ ยุกิยะมุมสีน้ำเงินครับ จับขาไปก่อนรุ่งราวีครับจังหวะนี้ จับข้าไว้เอ้กรรมการบอกเอ้อย่าจับเชือกน้องบ้าวเนี่ยรุ่งราวีก็แซวอย่าจับเชือกนะครับ จับเชือกแบบนี้กรรมการต้องแย่งแน่นอนครับ รุ่งราวีครับเดินเต้นนกเอี้ยงเข้าหาครับ ยุกิยะในเต้นนกยางนาหลบออกไปครับผมจังหวะนี้ ยับเดินเข้าหายับขว้าครับรุ่งราวีเทพขว้าครับรุ่งราวีจังหวะนี้ เดินเข้าหาเข้าชิดเข้าไปแค่แค่ฮิตพี่เบ้า ไปแค่แค่เลยจะได้เสยกันโดนนะครับไปแค่แค่เลยจะได้เสยกันโดนครับศอกขวาครับรุ่งราวีครับโอ้โห ฉายไปครับฉายไปแค่แค่คือใกล้ๆครับฉายก็คือเกือบนะครับแข้งซ้ายมาซ้ายคืนครับ จังหวะนี้ครับขวดแข้งขวาโคทีลำตัวครับรุ่งราวีแข้งซ้ายครับ สุราษฎร์เกาะสมุยใช้คำว่าฉายครับบางจังหวัดใช้คำว่าฉามนะครับ ยับเดินเข้าหาเข้าไปยับติดๆเลยพี่เหมาเฮือนนะทีบขวาครับ รุ่งราวีครับมัดมาครับแข้งซ้ายเจาะขาเจอมาซ้ายคืนครับจากยุกิยะอืมเจาะขาโค่นยางคาฟคิกครับคาฟคิกเนี่ยเตะน่องครับ ทำลายขาหน้าครับอย่างเขี่ยขาหน้าไปครับรุ่งราวี เจาะยางโคนยางไม่ผ่านมันพังนะครับอย่างที่บอกครับสูงเท่าต้นตาลก็ลงมาคลานได้เหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ครับแขกเดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนครับรุ่งราวีครับแข้งซ้ายครับมา ตัดขาครับเตะตัดขา ตัดขาไปครับคืนมาครับยุกิยะรุ่งราวีบอกอ๋อร้อยได้พี่บ้าเฮ้ยจังหวะนี้ครับมาร้อยแล้วครับแข้งขวาครับ ทางด้านของรุ่งราวี เต้นนกเอี้ยงเต้นนกยางนาเข้ามาครับจังหวะนี้หมัดซ้ายครับรุ่งราวีครับผมจังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับกรรมการมองแยกก้อนน้องเบ้าแยกก้อน แยกก้อนจังหวะนี้มา แยกก้อนครับ เขียบเดินมาครับทางของรุ่งราวี แหมอย่าเตะไข่แล้วพี่บ้าอย่าไปเตะโดนไข่นะครับแหมเดี๋ยวไข่แข็งไม่ขึ้นนะครับแข้งซ้ายครับหัวครับบันเสียนครับจากรุ่งราวี จังหวะนี้ครับขยับเดินเข้ามาครับถีบขวายันไว้ก่อนรุ่งราวีถีบขึ้นมาครับทางด้านของ แม่ยุกิยะ รุ่งราวีขยับเข้ามาแค่แค่เลยครับ เตะนี่ครับอืมเตะน่องนะครับตัดขาครับตัดขาหน้าจากรุ่งราวีครับถีบขวาครับทางด้านของยุกิยะหมัดขวารุ่งราวี ขยับเดินเข้าหาครับยับไปก่อนครับยุกิยะ แทงเขาโอ้อย่าแทงไข่เลยพี่บ้าโอ้อย่าไปแทงไข่นะครับ แม่เดี๋ยวไข่ไม่จ้องครับไข่คนญี่ปุ่นเดี๋ยวไม่จ้องนะครับหนึ่งสองครับทางด้านของรุ่งราวี ซ้ายฉัดมาครับทางด้านของยุกิยะซ้ายครับเนี่ยฉัดน่องครับฉัดน่องแหมลูกเตะตาขาครับ แหม่ยุคนี้ครับยุควันลุมพินีนี่นิยมเรียกครับ calf kick ครับ calf kick แหม่คนไทยเรามีมาตั้งนานแล้วนะครับ สองเมื่อสักครู่ครับจากรุ่งราวี ยับเดินข้อห้าครับถีบขวาครับ ทางด้านของยุกิยะ รุ่งราวีอัดหนึ่งสองครับอืมอัปคัตอัปคัตขวาโอ้ triple หมัดเลยนะครับ ซ้ายเตะมาครับยุกิยะ รุ่งราวีครับเก็บเดินเข้าไปครับจังหวะนี้ หมัดซ้ายลำตัวครับหนึ่งสองค้ำไว้แล้วก็แมทยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งเสียแล้วครับ อืม โฆษณาตะลุยตะลุยเมืองล้านนานะฮะ อัปคัตขวาครับ อ่ะ และกันต่อยกที่สองครับดูกันต่อในยกที่สองครับ ทีบขวาครับ หมัดมาก็หมัดคืนครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับโยกิยะอืมนี่ครับตัดขาครับรุ่งราวีทีบขวาก็รุ่งราวี ซ้ายมาครับโยกิยะ ทีบขวาครับหนึ่งสองครับ จังหวะนี้เอาล็อกเอวไว้ก่อนครับ ล็อกแบบนี้กรรมการแยกออกมา แยกมาหน่อยเบ้ามา เย็บขวาครับแต่ของยุกิยะ เย็บขวาครับยุกิยะจังหวะนี้ อ๋อทีไปครับอ่าคนหนึ่งถีบคนหนึ่งฉัดเข้าไปนะครับ ฉัดแปลว่าเตะนะครับ มัดมาเจอศอกครับแหม ลุงเราไปบอกเนี่ยซอกเข้าหัวหรือพี่เบ้าเนี่ยซับซอกเข้าหัวซับซองมั่งไงเนี่ยซับซอกเข้าหัวนะครับ เกือบจะเป็นบทยานะครับเมื่อสักครู่นะครับ ถีบไปก่อนครับทางของยุกิยะเย็บขวาครับยุกิยะสงสัยยุกิยะจะแยงศอกครับแข้งซ้ายครับเตะลำตัวครับจากรุ่งราวี จังหวะนี้แข้งซ้ายมาซ้ายคืนครับ ซ้ายไปครับทางของยุกิยะไฟไฟดับเมื่อสักครู่กับศอกขวาจังหวะนี้เอาล็อกคอไว้ก่อนครับ ยุกิยะนี่ ยุกิยะนี่ผู้บรรยายบอกว่ายังไม่เคยโดนน็อกนะครับ ชกมาเจ็ดสิบไฟยังไม่เคยโดนน็อกนะครับศอกขวาครับจากรุ่งราวี ศอกอีกทีครับจังหวะนี้ เอาละครับนักมวยญี่ปุ่นผู้ไม่เคยโดนน็อกมาเจอกับรุ่งราวีแล้วจะเป็นพันพลือพี่น้องเหอนะครับ มันจะเป็นอย่างไรครับ เอาศอกตั้งมาครับทางของยุกิยะเจอนี่ครับเตะตัดขารุ่งราวีตัดขาขึ้นมาจากยุกิยะ นี่รุ่งราวีบอกเข้ามาเลยพี่บ้าเข้ามาเลย มาแค่ๆเลยตาหาอย่าถอยไปไหนเรานะจะถอยไปไหนครับเข่าขวาครับทางของยุกิยะ รุ่งราวีครับแข้งขวาลำตัวฉัดเข้าพางไปซ้ายฉัดขึ้นมาครับยุกิยะถีมาครับยุกิยะอัดลำตัวครับรุ่งราวี หมัดครับรุ่งราวี เก็บเดินเข้าหาครับอัดลำตัวรุ่งราวีแข้งซ้ายครับตัดขา แหมตัดน่องครับตัดน่องจังหวะนี้ครับศอกขวารุ่งราวีครับตัดน่องเข้าไปครับทางของรุ่งราวีแข้งซ้ายมายุกิยะหมัดขวายุกิยะ แข้งขวาลำตัวยุกิยะแข้งซ้ายยุกิยะโอ้ไม่พักเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้ซัดกันไม่พักครับเรียกว่าอัดให้พังจัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บกให้มันพังกันไปข้างผมจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายมาจังหวะนี้นี่ครับเตะตัดน่องนะครับโอ้รุ่งราวีครับ ถนัดตัดน่องนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอย่างนี้นี่ญี่ปุ่นก็เลยไปพัฒนาลูกคับคิดกันมาที่ตัดน่องครับแล้วตามด้วยหมัดขวาครับศอกขวารุ่งราวีก็ผางเข้าไปครับโอ้ถึงกับเซถลาเล่นลมครับทางด้านของยุกิยะ จังหวะนี้ใครเป็นขวาครับอัดลำตัวครับทางของรุ่งราวี เก็บเดินเข้ามาครับยุกิยานี่ต้องถอยเล่นครับ แข้งซ้ายแม่ไม่จะตัดน่องแต่ตัดไม่โดนครับลอง ลองแปลว่าหลงไปแล้วพลาดครับทีมขวาครับทางของยุกิยะ รุ่งราวีเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้ามาครับตัดน่องเข้าไปครับรุ่งราวี จังหวะนี้ครับย้ำมายุกิยะหมัดขวาครับตัดน่องเข้าไปครับโอ้โห น่องระบมไปหมดแล้วหมัดหนึ่งสองสามรุ่งราวีอัดลำตัวรุ่งราวีอ้าวยุกิยะเหมือนจะมีอาการพลือโชว์ครับหมัดขวาครับรุ่งราวีนี่มาครับตัดน่องครับตามด้วยหมัดขวาเข้าอีกทีครับรุ่งราวีครับโอ้ราวีเหลือเกินครับผมจังหวะนี้เดินเข้าบทเดินติดเดินชิดเดินเบียดครับทีมาก่อนครับทางของยุกิยะ รุ่งราวีวาพลือครับยับขวาครับรุ่งราวีแข้งขวาลำตัวครับรุ่งราวี ยุกิยะต้องถอยออกมาครับผมจังหวะนี้ นี่ตัดน่องเหลาแล้วครับจากรุ่งราวีครับโอ้โหครับแล้วเม็ดยกพอดีครับ ดูนะครับจากนี้ศอกขวาบดหัวครับ นี่ครับมือขึ้นบันเซียนครับแหม่แต่ว่า ยังทนอยู่ได้ครับแล้วเตะเข้าไปที่ต้นขาครับแล้วหวดขวาเข้าไปอีกครับรุ่งราวีครับ นี่ครับมันนี้ครับอืมเรียกว่ารัวหมัดโคไซครับมีบนมีกลางมีล่างมีความหลากหลายนะครับ แหม่ อ่ามาแล้วก็ต้นแล้วก็ต้นพี่หมองเอ้ยจากวันนี้ครับ อันนี้เป็นเทปบันทึกภาพจาก เอ็น บี ที ที วี นะฮะสททนะครับ นานแล้วนะครับรายการนี้ มวยไทยวอริเออร์นะครับ ตั้งแต่ปีห้าหกครับ แล้วก็ต้นแล้วก็ต้นพี่น้องเอ้ยมายกที่สามครับถีบขวาครับแม่อย่าเทปไข่แหละไอ้ย่า เดี๋ยวไข่ไม่จองกันขนาดนั้นอืมหมัดขวาครับ ซ้ายเตะเข้าไปครับรุ่งราวีลูกเตะตัดขานะครับ อย่าเดินเข้าหาครับรุ่งราวีครับขับไปก่อนครับนี่ตัดขานะครับนี่เตะต้นขานะฮะ ทีมาครับทางของยุกิยะ เข้ามาครับหมัดขวาอืมเตะเข้าไปที่ต้นขาจากรุ่งราวีครับลูกเตะตัดขาครับเมื่อสักครู่ แขนเดินเข้าหาครับหมัดขวารุ่งราวี ขับไปก่อนครับแข้งขวามายุกิยะศอกขวารุ่งราวีครับ ยุกิยะถึงกับต้องถอยร่นครับผมจังหวะนี้ เดินเบิดเดินบิดเดินติดเข้าไปเดินเข้าไปแค่แค่ครับรุ่งราวีแข้งขวายุกิยะจังหวะนี้ รุ่งราวีอืมเจอถีบจากยุกิยะ แข้งซ้ายครับหมัดซ้ายทางของยูกิยะ ซ้ายเตะน่องครับรุ่งราวีครับตัดน่องครับตัดน่อง แข้งซ้ายรุ่งราวีครับ ยูกิยะต้องถอยออกมาครับ เก็บเดินเข้าหาครับหมัดขวาทีมาครับทางของยูกิยะ ตบตบเจ็บนี่ครับตัดน่องครับรุ่งราวี แข้งขวารุ่งราวีครับ จังหวะนี้ทีขวาครับทางของยูกิยะ ซ้ายเตะขายูกิยะตัดน่องเหลาแล้วนี่เตะเตะพับในกันจากรุ่งราวีครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหมาครับแข้งขวายูกิยะแข้งซ้ายรุ่งราวีหวดเข้าไปสูงครับซ้ายมาครับกันไว้ได้ ยูกิยะรุ่งราวีเดินบอลเข้าไปศอกขวาครับรุ่งราวีครับจังหวะนี้ยูกิยะต้องกอดไว้ก่อนไปเบาเฮ้ยพี่เบาใจเย็นใจเย็นอย่าแคบอย่าแคบพี่เบาเฮ้ยอย่าแคบอ่ะอย่าแคบแปลว่าอย่ารีบนะครับ เขียบเดินเข้าหาบุมจังหวะนี้ ซ้ายหวนมาครับทางของรุ่งราวี ทีมาครับรุ่งราวีครับ ยูกิยะเดินเข้าหา แข้งซ้ายรุ่งราวีครับจังหวะนี้แข้งซ้ายหมัดซ้ายยูกิยะแข้งซ้ายรุ่งราวี แลกการอาวุธกันยังไม่หยุดเลยนะครับจังหวะนี้ครับแหม่ฟิตเหลือเกินครับแข้งซ้ายตัดน่องครับรุ่งราวีหมัดขวาเย็บขวายูกิยะทีขวายูกิยะรุ่งราวีเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไว้ครับจังหวะนี้ครับกวาดพลิกเมียครับโจพลิกเมียครับแหม่ยูกิยะโดนพลิกเมียอ้าวแล้วคำ <laughs> ข้าแหม่คำหัวนะ คำหัวเท่าไข่เลยครับเมื่อสักครู่นะครับโอ้ อย่าเดินหาอย่ามาแค่แค่ครับหมัดขวาอัดลำตัวครับไม่ไม่ใช่ครับอ่าเตะตัดน่องกันเมื่อสักครู่ครับ หมัดขวานี่อัดลำตัวครับแต่ว่าเตะล่างครับแข้งซ้ายครับทางของยูกิยะ ทีขวายูกิยะอัดลำตัวรุ่งราวีหนึ่งสองรุ่งราวีครับ นี่ตัดน่องเหลาแล้วครับรุ่งราวีครับโอ้เริ่มเริ่มเดินไม่เต็มเท้าครับหนึ่งสองตัดน่องครับทางของรุ่งราวีครับหนึ่งสองตัดน่องรุ่งราวีครับอ้าวมีอาการพลือโชว์ครับทางของยูกิยะมีอาการพลือโชว์เจอศอกขวารุ่งราวีเข้าซ้ายรุ่งราวีเอ้าเสียท่ายักหงายภายหลังไปเองครับรุ่งราวีครับไม่พลือครับศอกขวาบดเข้าไปครับเดินเข้ามาศอกขวาทิ่มเข้าไปทีขวารุ่งราวีจังหวะนี้ครับศอกขวาเฉียงพรกเนี่ยยูกิยะต้องครับแข้งซ้ายรุ่งราวีซ้ายยูกิยะหวดเข้าไปครับจัดให้พังอัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังกันไปข้างผมจังหวะนี้เก็บเดินเข้าหาครับเข้าขวาครับด้านของรุ่งราวี ยูกิยะต้องกอดต้องเกาะเชือกเลยครับเกาะเชือกเพื่อให้กรรมการแยกออกมาครับ แยกออกมาว่ากันไม่ลองเบ้าเอาไม่เอาไม่เอาเอิญเอาเอิญเดินเข้าหาครับรุ่งราวีครับจังหวะนี้อัดลำตัวแต่ไม่ถึงครับแข้งซ้ายจากรุ่งราวีครับอายุกิยะมีอาการพลือโชว์ครับเตะตัดน่องจากรุ่งราวีครับเดินเข้าหาศอกขวารุ่งราวี จังหวะนี้ ว่าพลือครับยูกิยะยูกิยะแหม่ทำอะไรไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ก็ยังมาครับยังมาเอาเอิญครับเอาเอิญเอาจังหวะนี้มัดซ้ายรุ่งราวีครับผางเข้าไปแคบเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ครับ ยูกิยะว่าพลือครับแข้งขวาจากยูกิยะอย่าเหลาๆครับยูกิยะเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวครับอัดลำตัวครับทางของรุ่งราวีครับแล้วเม็ดยกพอดีโอ้ หมดเวลาพอดีครับ โอ้ถึงกับเดินเป่าปากเข้ามุมเลยนะทางของยูกิยะนะครับสงสัยจะแสบครับ แสบร้อนครับแสบร้อน แสบร้อนไปถึงทรวงในครับนี่จังหวะโดนพลิกเมียครับ พลิกเมียลงไปนอนหงายเลวันเลยครับจังหวะนี้ ผู้บรรยายสดน้ำแป๊บครับ นี่ศอกขวาพลกเข้าให้ครับ คือตามที่ผู้บรรยายผู้บรรยายในเทปบอกนะว่าทางด้านของยูกิยะผู้นี้ไม่เคยแพ้น็อกครับ นะต้องมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรคนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรพี่น้องเฮ้ยจากวันนี้ครับ มันจะเป็นผันปลื้อมันจะเป็นผันปลื้อหน้าหน้ามาต่อกันครับผมยกที่สี่ แข่งซ้ายมาซ้ายโต้คืนครับทีไปครับทางของรุ่งราวีหมัดขวายูกิยะเตะตัดน่องจากรุ่งราวีครับโอ้ย้ำที่น่องนะครับอันนี้ต้นขาครับนี่เตะตัดขาอืมอย่างที่บอกครับสูงเท่าต้นตาลก็ลงมาคลานได้เหมือนกันครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่รุ่งราวีครับแล้วตัดน่องลาวแล้วครับจากรุ่งราวีครับจากวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อัดเข้าไปครับอัดให้สนใจแต่ข้างบนครับแล้วคอยโจมตีข้างล่างครับผมจังหวะนี้ กรรมการว่าเยก้อนออกมาเยก้อนเยก้อน เยก้อนว่ากันไม่เร็วแน่เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับหมัดฮุกซ้ายครับรุ่งราวีครับแม่เริ่มเริ่มยืนไม่เต็มที่ครับด้านของ ยูกิยะตัดน่องจากรุ่งราวียูกิยะเริ่มเป่าปากครับผมจังหวะนี้มัน burn ครับมัน burn ไปหมดแล้วนะครับจังหวะนี้ยาง burn ครับยาง burn โอ้กรรมการบอกแยกออกมาน้องบ้าแยกมา แยกมาว่ากันไหมครับขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับตัดน่องจากรุ่งราวีครับขยับเดินเข้าหาหมัดซ้ายครับตัดน่องจากรุ่งราวีครับเริ่มยืนไม่อยู่ครับยูกิยะยูกิยะมีอาการเพลือชกโอ้ไม่ไหวครับโอ้เดินขยิงขย กรรมการต้องนับเลยครับผมจังหวะนี้อ่านะครับ นับห้าพันพื้นนับบ้านับหกไม่ไม่นับเจ็ดนับแปดโซ่ไหมโซ่ไม่เอาสู้เอาสู้ครับสู้ก็สู้กันต่อครับรุ่งราวีเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไปครับตามติดครับปิดเกมครับตัดน่องเข้าไปรุ่งราวีตัดน่องรุ่งราวีครับกรรมการโอ้โหโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบเป็นการแพ้น็อกครั้งแรกของยุกิยะเลยครับผมจังหวะนี้ครับโอ้รุ่งราวีก็เปิดซิงน็อกยุกิยะไปเลยครับผมจังหวะนี้ชูมือเลยครับ โอ้โหเป็นครั้งแรกครับที่ทางด้านของยุกิยะโดนน็อกนะครับ ก็คาดเข็มขัดแชมป์ให้ทางด้านของรุ่งราวีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับมามาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ครับนี่เรียกว่า burn น่องนะครับ burn ยางครับ อย่างที่บอกครับว่าสูงเท่าต้นตาลก็ลงคลานได้เหมือนกันครับนี่ครับลูกนี้ครับโอ้เตะเข้าเส้นปิตุฆาตนะฮะ เข้าเส้นพอดีนะครับเส้นเส้นหลังเข่าอะครับ เมื่อสักครู่นะครับ นี่อัปเปอร์คัตขวาครับอืมอัดขวาครับอัดขวาเข้าไปครับ ดูภาพช้าก่อนที่จะจากกันไปนะครับ นี่ครับสูงเท่าตาลก็ลงคลานได้ครับ จังหวะนี้ครับโอ้นี่นี่น่าจะเป็นช่วงแรกๆนะครับที่จังหวะขึ้นก้านคอนะครับ